ลุ้นครับ ตัวริว ลุ้น ลุ้น ตัวริว พี่น้อง ตัวเขาก้อนบ่แม่นครับ ตัวเขาก้อนบ่แม่นริวครับพี่น้อง ตัวเขาก้อนย่างแต่ตัวมันลงครับ ตัวริว ตัวริวพี่น้อง ตัวริว นี่ครับ เอ้า ไปไกลแท้ล่ะ ไปไกลขนาดพี่น้อง โอ้ ริว ริว โอ้ นกต่อผมตื่นแล้ว นกฝึกนกใหม่ครับ โอ้ย ริวครับตัวนี้ ตัวนี้ริวครับพี่น้อง ริว ตัวลงตัวแรกกัน ตัวที่บ่เข้าเที่ยงครับ ตัวนั้นอ่าง อ่างคำหนึ่งพี่น้อง ตัวนี้ริวครับ ริว เอ้ย เห็นนกริว ริวบ่ตันครับตัวนี้ โดนๆ หลุดกุกเที่ยหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ แรมบ้าครับ แต้มที่ 2 ของแรมบ้าครับผมพี่น้อง นี่ ยุ่งขนาดเลยแรมบ้าเอ้ยลูกตัวนะ โอ้ ยุ่งขนาดพี่น้อง ปลดได้บ่บัดนี้ผม จะย้ายไปพุ่นนี่ครับ หมายหนึ่ง นี่ โอ้ ยุ่ง ยุ่งครับ ยุ่งแฮง เอาลูก โอ้ ตัวนี้ริวครับ ริวหลายพร้อม เอามานี่ ทางนี้ มาทางนี้ นี่ นี่ครับพี่น้อง 19 นาทีลงนี่ เพิ่นขันอยู่กกบักม่วงแห้งนี่พี่น้อง นี่ครับ เพิ่นโยนอยู่นี่พี่น้อง โยนอยู่เป็น โอ้ หลายครับ เป็นครึ่งชั่วโมงพี่น้อง โยนอยู่ประมาณ 10 กว่านาที เกือบ 20 นาทีครับ โยนตั้งแต่ก่อนนกตัวนี้จิลงครับพี่น้อง เพิ่นลงมาเทื่อนึงแล้ว ลงมาเทื่อนึงแล้ว บัดนี้เพิ่นจะโยนอยู่อีกแต่ก่อนนะ ผมได้ยินแต่ก่อนล่ะ โยนในป่าม่วงนี่ ที่นี่ตั้งโดนครับ พอนกตัวนี้ลงมานี่ ตัวนี้อยู่ตรงกกม่วงนี่พี่น้อง กกม่วงนี่ ฮะ อ่าง ตัวนี้มีอ่างครับ ยังงอยอยู่ครับตัวนี้ มีอ่าง มีอ่างสองสามคำพี่น้อง นี่ ตัวนี้หลิ่วครับ หลิ่ว โอ้ย หลิ่วครับ แต่บ่ตัน หลิ่วโดนๆ หลุดกุกเทื่อหนึ่ง ได้ยินกุกอยู่เทื่อเดียวครับพี่น้อง ขันอยู่ 10-20 นาทีครับ ได้ยินกุกอยู่เทื่อเดียว เบิ่งสร้อยคอแตกพะยะพี่น้อง อุ้ย คักคักคัก เงียบคารมพุ่นครับ เบิ่ง บัวดากเพิ่นงามงามพุ่น แต้มที่ 2 ครับ ของแรมบ้าผมบัดนี้ เอา แรมบ้าลูก นี่ครับ แต้มที่ 2 ครับผม นี่ครับ ฝากติดตามแรมบ้าครับผม